สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องรีวิวทุกอย่าง วันนี้ผมจะมาลองทำคลิป วิธีการติดตั้งเกมนะครับสำหรับ iOS นะครับ เพราะว่ามีผู้ชมบางท่านนะครับ ส่งข้อความมาถามนะครับว่า iOS นั้นติดตั้งแล้ว แต่เข้าเล่นไม่ได้นะครับ ต้องทำยังไงบ้างครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าเกมนี้นะครับเขาเปิดให้เล่น หลักๆนะครับ ก็จะเป็นของAndroid นะครับ หรือว่าที่ดาวน์โหลดใน Google Play นะครับ แต่ในส่วนของiOS นะครับ หรือว่า Apple อะไรพวกนี้นะครับ เขาจะต้องเข้าไปกดยืนยันอีกทีหนึ่งครับ ซึ่ง ก็ สามารถเล่นเกมนี้ได้เหมือนกันนะครับ ทั้ง iOS และ Android แต่เพียงแค่ว่า iOS นั้นจะต้องไปทำการยืนยันตัวตนนะครับ ใน ตั้งค่านะครับ โอเค ก็ทุกคลิปนะครับ ผมจะมีลง ตัวลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ ที่สามารถใช้ได้ทั้ง Google Play แล้วก็ iOS นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองทำให้ดูเลยนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ แล้วก็กดเปิดนะครับ อันนี้เริ่มแรกขั้นตอนของการดาวน์โหลดก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เรากดที่ติดตั้งนะครับ แล้วก็รอสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เข้าไปที่หน้าตั้งค่านะครับ แล้วก็ตรงในส่วนของทั่วไปนะครับ และเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับ จะมีเขียนว่าการจัดการอุปกรณ์นะครับ อันนี้เราเข้าไปด้านในสุดเลยนะครับ แล้วเราจะเห็นหน้าของมารวยนะครับ ไอคอนของมารวยนะครับ เราก็กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ กดปุ่มที่เขียนคำว่าเชื่อถือนะครับ ก็คือเราจะยอมรับในการเล่นเกมของมารวยนะครับ โอเค ขั้นตอนง่ายๆครับ เพียงแค่นี้นะครับ เราก็สามารถเข้าไปเล่นเกมมารวยในiOS ได้ตามปกติแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับ ใครที่ย้ายเครื่องนะครับ ถ้าจะเล่นAndroid นะครับ แล้วมา iOS ก็สามารถสร้าง Account นะครับ หรือสร้าง ID นะครับ โดยเริ่มแรกต้องยืนยันตัวตนก่อนนะครับ ผมมีคลิปทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ก็คือต้องยืนยันตัวตนผ่าน มือถือนะครับ แล้วเขาก็จะให้เราสร้าง รหัสผ่าน ง่ายๆครับ ไม่มีขั้นตอนอะไรยุ่งยาก โอเคครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ หรือว่าคลิปอื่นๆนะครับ แล้วสนใจอยากจะเล่นเกม แนวคาสิโนสล็อตนะครับ สามารถดาวน์โหลดเกมนี้ได้เลยนะครับ ถ้า ไม่อยากเล่นเกมในแนวของเว็บพนันออนไลน์อะไรนะครับ ลองดาวน์โหลดแอปเกมมารวย99 มาลองเล่นกันดูได้เลยนะครับ ทุกคลิปผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลด ลิงก์กลุ่ม แล้วก็เพจFacebook ของมารวยไว้ให้นะครับ ก็สามารถเข้าไปกดติดตาม เข้ากลุ่มไปพูดคุยหรือว่าแลกเปลี่ยนอะไรกันได้ต่างๆนะครับ สามารถเข้าไปได้เลยนะครับ จะมีแอดมินคอยดูแลอยู่นะครับ หรือว่าผู้เล่นคนอื่นๆนะครับ คอยตอบคำถามเราทุกอย่างเลยนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้า ใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์ให้เลยนะครับว่า ในส่วนปัญหาตรงไหนจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ และสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องรีวิวทุกอย่างนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ